เพลงไหนร้องไม่ได้ครับ
เอ่อนิสัยหรือสันดาน
ไม่อยากจะถามเลยถามแล้วเหมือนเจ็บใจอ่ะ เสี่ยงโชคดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วเสี่ยงโชคครับ นาที
ค่ะ
เชิญครับ
เธอเคยฟังคำที่เธอเองพูดไปบ้างไหม เคยตั้งใจพูดมันบ้างไหมสักครั้ง แต่คนฟังคำนั้นของเธอ เก็บไปเพลอเชื่อว่าจริงจัง เคยละอายสักครั้งไหมที่พูดแล้วไม่ทำ แค่อยากจะถามถามเธอสักคำ อะไรที่ทำให้เธอมักง่ายอย่างนั้น เธอใช้เวลาพูดคำว่ารักแค่หนึ่งนาที แต่ฉันคนนี้ใช้ทั้งชีวิตเพื่อลืมมัน เธอดับความหวังของชีวิตคนคนหนึ่งด้วยลมปากเธอเท่านั้น ถ้าเธอพูดจริงสักคำฉันคงไม่เสียใจ คำรักที่เธอพูดไม่เคยจะแปลว่ารัก สักแต่เพียงพูดเพื่อให้ได้อย่างใจ รู้ไหมคำสั้นๆของเธอ ทำให้คนหนึ่งคนแทบตาย เธอพูดบ่อยแค่ไหน หรือมากมายเกินจำ แค่อยากจะถามถามเธอสักคำ อะไรที่ทำให้เธอมักง่ายอย่างนั้น เธอใช้เวลาพูดคำว่ารักแค่หนึ่งนาที แต่ฉันคนนี้ใช้ทั้งชีวิตเพื่อลืมมัน เธอดับความหวังของชีวิตคนคนหนึ่งด้วยลมปากเธอเท่านั้น ถ้าเธอพูดจริงสักคำฉันคงไม่เสียใจ คนพูดแล้วก็ลืม แต่คนจำมันทรมา
ต้องให้กำลังใจแล้วค่ะ ตอนนี้คือน้องเก่งอยู่แล้ว น้องเก่งมากๆแล้ว คือถ้าออกจากตรงนี้ไปเนี่ยเป็นศิลปินได้เลยนะคะ ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องสุดๆเลย เป็นกำลังใจให้ทุกก้าวเดินนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่ตั๊กครับ
แก้ม แม่ชอบเวลาแก้มร้องเพลงเสร็จแล้วแก้มไหว้อะ
ว่ายังไงครับ
ฮะ
ไหนลองสิ
พี่เป้า
ไหนไหน
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว
ไหนลอง
ไม่รู้ตัว
พอร้องเสร็จ
จริงเหรอ
หนึ่ง หนึ่งสองสามไหนตองไหว้ดิ อ๋อ อ๋อ
ไม่รู้ตัวเห็นปะล่ะ
เขาเป็นเหลนสายัน
เออ โอ้เป็นก็ไม่บอกเรา
ยังถามว่าจริงเหรอ
ไม่รู้ถามมันจริงเหรอ
ไม่รู้ตัว
น่ารักดีลูกเออเอ็นดูน่ารักมากเลย เรามีความรู้สึกว่าเวลาเราได้ร้องเพลงที่เราชอบอ่ะมันจะอินนะอารมณ์มันจะไปนะเนี่ยอย่างเพลงเนี้ยอารมณ์แบบมาเต็มมากเลยอ่ะแก้มมันดึงเราเข้าไปอยู่ในเพลงกับแก้มด้วยเลยอ่ะเก่งจริงเลยอ่ะอืมวันนี้ก็ทำได้ดีครับเพลงนี้ครับลูก
เชิญอาจารย์แม่ เชิญอาจารย์แม่ครับ
No comment อ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดเลย
อ่ะไปที่ไรอันกับนะ
อ่า ให้พูดนิดนึง
ร้องดีมากลูกแล้วมันเหมือนแบบมันอินมากเลย ทุกอย่างมัน ไม่รู้จะพูดอะไร สมบูรณ์
เชิญพี่เอครับ
จริงลูกเชื่อ เชื่อว่าเป็นผู้หญิงคนในเนื้อเรื่องนี้เลย จริง ๆ ลูกวันนี้อารมณ์เพลงดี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 มากๆเลยครับ
ตัดสิน